สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับช่องวันหวังแชนแนลกับผมบ่าวเก่งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการปลูกกล้วยนะครับ เป็นการปลูกแบบใหม่นะครับผม ปลูกให้แตกหน่อเร็วนะครับ แล้วก็โตไวนะครับผม เพื่อที่จะได้ใส่หน่อพันธุ์นะครับ มาขยายพันธุ์ต่อไปนะครับผม ครับ เบิ่งพื้นที่ตรงนี้ครับผม กะจะเอากล้วยมาลงนะครับ ปลูกเพื่อที่จะขยายพันธุ์ แล้วก็เป็นแนวกันชนนะครับ ระหว่างถนนทางแดงนะครับผม ถนนลูกรัง เพื่อจะได้กันฝุ่นกันลมนะครับ กันสารเคมีต่างๆนะครับ ที่จะเข้ามาในสวนนะครับผม ครับ ตัวนั้นก็จะเป็นแนวกันชนข้างในนะครับผม ส่วนฝั่งนี้นะครับ ยังบ่ทันปลูกหยังนะครับ เพิ่งเคลียร์นะครับ เป็นสวนของญาตินี่นะครับผม เพิ่นให้ปลูกไว้ให้ ก็พอดีนะครับ ปลูกเป็นแนวกันชนกะพันธุ์กล้วยนะครับ กะบ่ได้มีเลือกอิหยังมากมายนะครับผม เป็นกล้วยที่สางกอออกนะครับ จากกล้วยอายุประมาณ 2 ปี 3 ปีนะครับ เริ่มขึ้นโคนนะครับผม ก็จะเอามาปลูกใหม่ครับผม ปลูกใหม่เพื่อให้หน่อเขานะครับ มีความสมบูรณ์ขึ้นครับผม แตกหน่อใหม่นะครับ เพื่อจะได้เอาขยายพันธุ์ต่อไป มาเบิ่งวิธีปลูกไปนำกันครับผม ครับผม หลุมปลูกกะบ่ได้ขุดลึกนะครับผม ปลูกแบบตื้นนะครับผม เพื่อที่จะเฮ็ดให้กล้วยนะครับ แตกหน่อไวนะครับผม แตกหน่อเร็ว เพราะว่ากล้วยหากินผิวดินนะครับผม บ่จำเป็นต้องขุดลึกครับผม ถ้าเขาขึ้นโคนนะครับ กะปีที่ 2 ที่ 3 ก็ค่อยกลบโคนนะครับผม ถ้าเขาเริ่มบ่สมบูรณ์ เฮากะสางกอออกปลูกใหม่ครับผม ขุดแค่พอดี ถมโคนต้นมิดนะครับผม ครับผม ครับ นี่ก็เป็นหน่อกล้วยนะครับผม ที่ผมได้ตะแคงต้นไว้นะครับผม ก็คือนอนราบไปกับพื้นไว้ แล้วก็เอาฟางมาคลุมไว้นะครับผม แล้วเขาก็เริ่มออกหน่อนะครับ สังเกตบ่ครับเนี่ยครับ หน่อยังบ่ทันลงปลูกอะเริ่มแตกหน่อกันแล้วนะครับผม เป็นกล้วยที่แก่พอสมควรนะครับ ถ้าเราอยากให้กล้วยตกเครือไปทางใดนะครับ ก็ให้สังเกตตรงโคนต้นเขาจังซี่นะครับผม ถ้าอยากให้ออกไปทางทิศตะวันตกก็หันมาจังซี่นะครับผม นี่ครับ นี่คือทิศตะวันตกนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มจะแตกหน่อแล้วนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เริ่มมีหน่อแล้วนะครับผม ขุดกลบเลย บ่ต้องรองก้นหลุมนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการปลูกกล้วยนะครับต้นอื่นๆก็จะปลูกคือกันนะครับ นี่ครับผม ครับผมต้นนี้ก็คือกันนะครับหน่อที่ขึ้นมาใหม่ก็ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับผม ครับเป็นการขุดเหง้าต้นแม่นะครับผม แล้วก็นอนไว้นำพื้นนะครับผมก่อนที่จะเอามาปลูกเขาก็จะเริ่มแตกกอนะครับไม่ ก็จะเริ่มมีตุ่มตานะครับมีหน่อ เล็กๆนะครับขึ้นมา เสริมขึ้นมาจากต้นนี้อีกนะครับผมต้นนี้ขึ้นมาต้นเดียวถือว่าสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ต้นกล้วยนะครับบ่ต้องเอาออกนะครับเดี๋ยวเขาก็จะ ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยเองนะครับสูตรนี้บ่ต้องรองก้นหลุมเลยนะครับผม ใช้ต้นกล้วยต้นแม่นะครับเพื่อเป็นปุ๋ยรองก้นหลุมไปในตัวนะครับ ก็สะดวกง่ายนะครับเป็นการวิธีปลูกแบบง่ายๆนะครับซอยให้กล้วยแตกกอเร็วครับผม ครับผมกะ ต้นอื่นๆก็จะปลูก แบบด้วยกันนี่นะครับผม ครับเป็นวิธีปลูกง่ายๆนะครับที่เอามาฝากในมื้อนี้นะครับก็เอาไป ประยุกต์ใส่ปรับใส่ได้นำสวนนะครับผม ใครมีเทคนิคดีๆนะครับก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปนำกันครับผมแบ่งปันให้กับพี่น้อง ได้รับรู้ รับชมไปนำกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่อีกนะครับ 2-3 หน่อ ระยะปลูกกับประมาณ2 เมตร 50ครับผมบ่ปลูกห่างนะครับเพราะว่าต้องการ ใส่ใบกล้วยนะครับเป็นแนวกันฝุ่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับสวัสดีครับ เบิ่งครับพี่น้องเงานี้นะครับ มีถึง4หน่อเลยนะครับผม นี่ครับ1 2นะครับกำลังขึ้นนะครับ3 4 4หน่อเลยนะครับผม ส่วนใบนะครับที่เหลือ4กับบ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวเขาขึ้นยอดใหม่มานะครับเฮาคอยมาตัดแต่ง อีกที่หนึ่งครับผม ส่วนหน่อลำแม่นะครับ ก็เอาไว้เป็นปุ๋ยต่อไปครับผม ฝังกลบนะครับ ให้มิดโคนก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีปลูกง่ายๆนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นกล้วยอายุ1 ปีนะครับผม เป็นกล้วยหอมนะครับ กล้วยไข่ครับผม